สวัสดีครับผมประสิทธิ์คำสร้อยนะครับ อย่าลืมติดตามละครเรื่องบุพเพนาคราชนะครับ ครับผมประสิทธิ์คำสร้อยมาทำอะไรต้องดูละครนะครับละครเรื่องบุพเพนาคราช
ค่ะยังเต้นอยู่นี่ค่ะ
ช่วย
เอาหัวเด็กออกมาหน่อยค่ะ วันนี้เจอกันได้แบบนี้เมื่อคืนนี้
ใช่พี่เอกชัยที่ถ่ายรูปด้วยกันเมื่อคืนหรือเปล่าคะ
วัดดีลูกคนตาย
คนตายใช่ไหมตายไปแล้ว
ตาย
ตายนานหรือยังยังอยู่จังหวัดไหนอยู่จังหวัดสุรา
ปังคือพัง
ปัง
หมายความว่าอาจารย์ก็รอเธออยู่นะสิ อันนี้เป็นสิ่งที่เธอควร
อย่างแกน่ะไม่มีปัญญาหรอกจ้ะ
นะโมนาพี
รับบทเป็น ลูกสาวของ
<laughs>